สวัสดีค่ะเด็กๆป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับครูส้มนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์บ่ายครูส้มเองนะคะสำหรับชั้นนักเรียนนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่1นั่นเองนะคะวันนี้นะคะเราก็เรียนกันในหัวข้อของบท เรื่องรูปเลขาคณิตนะคะแต่ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของลักษณะของรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมและวงรีนะคะอันดับแรกนะคะเรามาทบทวนลักษณะของรูปสามเหลี่ยมที่เราได้เรียนไปเมื่อวานนะคะเด็กๆมีอะไรบ้างเอ่ยก็จะมีรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะรูปสามเหลี่ยมเป็นยังไงคะเด็กๆรูปสามเหลี่ยมก็คือมี1 2 3ด้านใช่ไหมคะด้านมาประกอบกันเจอกันด้าน2ด้านเจอกันจะเกิดเป็นมุมนะคะแล้วดูสิคะว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยด้านกี่ด้านนะคะมาประกอบกันก็คือมีด้านทั้งหมด3ด้านและมีมุมทั้งหมด3มุมเราจะเรียกรูปนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ อาจจะมีสามเหลี่ยมหน้าตาอื่นอีกนะคะที่ไม่ใช่แบบนี้แบบเดียวนะคะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายรูปแบบมากเลยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันธงของครูเนี่ยก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะต่อไปนะคะอันนี้เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะ อันนี้รูปอะไรเอ่ยเด็กๆลองนับดูสิคะว่ามีกี่ด้านและมีกี่มุมมีทั้งหมด1 2 3 4ด้านแล้วก็มีกี่มุมคะนับ1มุม2มุม3มุมแล้วก็4มุมนะคะรูปที่มี4ด้าน4มุมเราจะเรียกรูปนั้นว่ารูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง จากนั้นค่ะเด็กๆนอกจากรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมแล้วอันนี้รูปนี้ไม่มีด้านนะคะมีศูนย์ด้านแล้วก็มีศูนย์มุมนะคะเรียกว่ารูปวงกลมนะคะ ต่อไปอันนี้คล้ายๆวงกลมแต่ว่า เรียกว่าอะไรมันไม่กลมอ่ะมันรีรีใช่ไหมมันรีรีกว่าก็เลยเรียกว่าวงรีเห็นไหมคะไม่มีด้านไม่มีมุมเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เด็กๆคะเราจะมานะคะ รูปวงกลมคือรูปที่มีศูนย์ด้านมีศูนย์มุมรูปวงรีก็คือรูปที่มีศูนย์ด้านและก็มีศูนย์มุมเหมือนกันนั่นเองวันนี้ง่ายๆเป็นการทบทวนที่เราเรียนไปแล้วเมื่อวานนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดของวันนี้นะคะโอ้ครูเขียนวันที่ผิด อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดเมื่อวานเนาะที่เราทำไปแล้วแบบฝึกหัดวันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ 9.4 ค่ะเด็กๆเด็กๆเปิดไปที่แบบฝึกหัด 9.4 หน้า 22 แล้วก็หน้า 23 มีทั้งหมด2หน้า หน้า 22 หน้า 23 ในข้อแรกนะคะในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมีรูปเลขาคณิตให้เด็กๆทั้งหมด12รูปนะคะให้เด็กๆจำแนกว่าแต่ละรูปนั้นเป็นรูปเลขาคณิตชนิดใดอ้าวตัวอย่างรูปที่1เด็กๆดูสิคะมีตืดตืดตืดมีสี่ด้านมีสี่มุมใช่ไหมรูปนี้รูปที่1ก็เลยเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะถ้าให้ง่ายเด็กๆก็ระบายสีรูปที่เป็นชนิดเดียวกันไว้ด้วยกันนะคะเช่นระบายรูป สี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมก็ระบายสีเดียวกันก็ได้สามเหลี่ยมก็ระบายสีเดียวกันก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเขาถามว่ารูปที่มี3ด้านมี3มุมได้แก่รูปไหนบ้างเด็กๆดูสิคะรูปไหนมี3ด้านมี3มุม รูปที่1ใช่ไหมไม่ใช่รูปที่2ใช่ไหมใช่เด็กๆก็เขียนเลข2รูปที่3ใช่ไหมคะไม่ใช่ก็ข้ามไปก่อน4ใช่ไหมไม่ใช่มีอะไรอีกมี2มี5มี9ใช่ไหมคะมีอีกไหมคะที่มี3ด้านมี3มุมไม่มีแล้วเด็กๆก็ใส่ลงไปมี2มี5มี9นะคะมี2มี5มี9นะ2 5และ9เรียกว่ารูปที่มี3ด้านมี3มุมเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองเด็กๆก็ใส่ลงไปคำว่ารูปรอเรือสระอูปอปานะคะสออาม3สอเสือสระอามอม้านะคะ แล้วก็เหลี่ยมสระเอหอหีบลอลิงนะคะสระอีไม้เอกยอยักษ์มอม้าอ่านว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะนะคะเด็กๆก็ เติมลงไปนะคะจากนั้นข้ออื่นๆก็เหมือนกันเด็กๆก็ไปดูว่าแล้วรูปไหนที่มี4ด้านมี4มุมได้แก่รูปอะไรนะคะเรียกว่าอะไรทำเหมือนกันเลยนะคะเด็กๆก็ใส่ลงไปว่าเลขไหนบ้างนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปเด็กๆทำหน้าข้อที่1เสร็จแล้วนะเด็กๆมาดูข้อที่2กันค่ะ ข้อที่2เนี้ยเขามีรูปเห็นไหมเขาเอารูปเลยค่ะคณิตเนี่ยมาประกอบกันเป็นรูปต่างๆมากมายเลยเห็นไหมคะอันนี้คืออะไรรูปบ้านใช่ไหมรูปบ้านหลังคาเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมมีประตูมีบ้านแล้วก็มีอะไรเนี่ยต้นไม้ใช่ไหมคะมีพระอาทิตย์มีหญ้ามีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย แล้วเขาถามว่าแล้วในแต่ละรูปเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันใช่ไหมเขาถามว่า รูปที่ระบายสีแดงมีจุดจุดจุดด้านจุดจุดจุดมุมเรียกว่าอ้าวรูปที่ระบายสีแดงเด็กๆก็ไปดูสิคะว่ารูปที่ระบายสีแดงนั้นอยู่ตรงไหน นี่เองรูปที่ระบายสีแดงเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปพระอาทิตย์ มีกี่ด้านเด็กๆดูซิพระอาทิตย์เป็นวงกลมวงกลมมีกี่ด้านนะ มีศูนย์ด้านแล้วก็มีศูนย์มุมนั่นเองเด็กๆก็ใส่ลงไปมีศูนย์ด้านแล้วก็มีศูนย์มุมเรียกว่าวงกลม วงกลมวอแหวนงองูกอไก่ลอลิงมอม้านะคะวงกลม ต่อไปนักเรียนก็ดูรูปที่ระบายสีเขียวรูปที่ระบายสีเขียวมีจุดๆด้านจุดๆมุมดูซิ อันรูปที่เป็นสีเขียวมีกี่ด้านมีกี่มุมนักเรียนก็ดูรูปสีเขียวมีตรงไหนบ้างมีพื้นหญ้าใช่ไหมแล้วก็มีหลังคาเอาดูซิอันนี้1ด้านใช่ไหมคะ1ด้าน2ด้าน3ด้านนะคะก็นักเรียนก็เขียนไปว่ามีกี่ด้านมีกี่มุมรูปสีเขียวนะคะก็คือมี จุดๆๆด้านตอบเท่าไหร่คะตอบ3เด็กๆก็ใส่ลงไป3ด้าน3มุม เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองรอเรือสระอูปอปาสอเสือสระอามอม้าสระเอหอหีบลอลิงสระอีไม้เอกยอยักษ์มอม้ารูปสามเหลี่ยมนะคะ อันอื่นก็ทำเหมือนกันเลยรูปที่ระบายสีเหลืองเนี่ยมีกี่ด้านมีกี่มุมเรียกว่าอะไรรูปที่ระบายสีฟ้ามีกี่ด้านมีกี่มุมเรียกว่าอะไรนะคะแบบนี้นะคะพอทำได้ไหมคะมี2หน้าเองนะคะวันนี้มีหน้า22กับ23แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วแล้วเราก็ค่อยมาเจอกันในวันจันทร์ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูส้มก็ฝากการบ้านไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขกับวันเสาร์อาทิตย์นอนดูการ์ตูนอย่างสบายใจนะคะเด็กๆบ๊ายบาย